ภารกิจหนึ่งวันมีอะไรบ้างไปดูกัน อันนี้ปั่นจักรยาน จุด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 ไปส่งทิกเกอร์ ถึงหน้าโรงเรียนทิกเกอร์แล้ว เอาทิกเกอร์ลงส่ง มาม่ารีบไปทำงาน ไปถึงที่ทำงาน มีคนเดียวนะ เปลี่ยนชุดเพราะว่าเข้างานหลังคนอื่น เข้างาน 10 โมง คนอื่นเข้า 9 โมง จะมีคนเดียวตลอด อยู่คนเดียวตลอด เปลี่ยนชุด เก็บของ เนี่ย ใส่ที่กันไฟฟ้าสถิต ต้องใส่หมวก รวบรวบรวบผม ใส่เสื้อผ้า ใส่ทับไปเลยนะที่ทำงาน ไม่ต้องเปลี่ยน
ขี้เกียจหรือเปล่า
เช็คความเรียบร้อย เลิกงานแล้วฝนตก ต้องไปรับคุณเธอตากฝนอีก
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
นี่ ความวุ่นวายได้เกิดขึ้นแล้ว ทำกับข้าวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่
กูท้อ วันนี้ผัดโซบะ ผัดเส้น
กันละ
ผัดใส่กะหล่ำ ใส่หมู ใส่ผักกาดขาว ใส่กระเทียม ใส่ไข่ ผู้ช่วย กิน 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 กิน
พอดีอ่ะ
ทิกเกอร์กิน กินเยอะเลยแหละ กินหมดเลยแหละถ้วยนี้ แต่ไม่ได้ถ่าย เพราะว่าคุยกับยายต่อ มีน้ำซุปด้วยนะ แต่ไม่ได้ถ่ายน้ำซุป เติมน้ำซุปไป3รอบ กินหมด กินเสร็จ กินส้มไปอีกลูกหนึ่ง ลูกใหญ่นะ ส้ม แม่ได้กินคำเดียวอะ แล้วก็กินโยเกิร์ตต่อ นั่นแหละ ตามภาพที่เห็น ไม่ได้ลงด้วย อร่อย เธอละ
ยายโทรมา
เอาคลิปกินโยเกิร์ตลงด้วยดีกว่า
ป๊าป๊า
ทิกเกอร์มันกินน่าอร่อย
อุ้ย
หิวกับทิกเกอร์อะ
ความสั่น
ไว้
ใครกินข้าวไม่อร่อยมาดูทิกเกอร์ได้นะครับ แต่ก็กินเฉพาะตอนอันนี้แหละ ตอนเธอสบายดีอะ ถ้าเธอไม่สบายก็ท้อเหมือนกันแหละ เธอไม่กินข้าวเหมือนกันแหละ บายไปแล้วค่ะ ฝันดีครับ